สวัสดีครับ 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 วันนี้เจอกันเย็นๆรอบหนึ่งครับผม นี่ก็ เพิ่ง เจอกับแฟนแมนยูเขามาครับ แฟนแมนยูเขาบอกว่า สัปดาห์นี้นี่เขาจะได้ทั้ง คริสเตียน อีริกเซน แฟรงกี้เดยองเป็นไง โอ้โห เขาบอกว่าอีริกเทนฮาร์ดนี่ก็จะ เอามาแล้วครับ เอาเฟอร์กี้เดยองมาเป็นแบบตัวแบบ โฮบอลว่างั้น เขาจะสร้างทีมใหม่ จะสร้างทีมอีกแล้วฤดูกาลที่แล้วก็สร้างทีม ฤดูกาลก่อนนู้นก็สร้างทีมเนาะ หนักแล้ว แมนยูครับ สร้างทีมตลอดครับผมสร้างทีม แต่ก็ฝากพี่ๆเขาสร้างทีมด้วยนะนี่ พูดถึง วันที่12กรกฎาคมเนี่ยเขาไม่พูดถึงนะเขาบอกว่าเป็นการซ้อมทีม ซ้อมทีมเขาบอกว่านัดที่3ของจริงที่เราจะเจอกัน แต่ละเลวจริงไอ้หน้าหมี สัตว์จริงๆเลวจริงๆ โอ้ สุดๆนะ นี่เขายังพูดอีกนะ ถ้าปีนี้เขาก็เชียร์แมนยูอยู่ท่าน แมนยูไม่ได้ลุ้นแชมป์เขาจะไปเชียร์แมนซิตี้โอ้ยดูดิทีมมัน ทำยังไงก็ได้ไม่ให้ลิเวอร์พูลได้แชมป์ คือจริงๆอ่ะมันก็รู้อยู่แล้วว่าแย่งแชมป์กันก็มีแค่2ทีม มีลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ แต่ทีมเขาก็หวังลึกๆ น้ำตากูจะไหลเฮีย นะ หนักแล้วผมบอกตรง นี่ได้ข่าวว่าอะไรนะเทนฮาก อะไรนะไอ้ฮักอ่ะ เขาจะใช้กฎแบบใครมาสายกูเลิกอนาคตเหรอ หมดแล้วหมดแล้ว จบแล้ว โอเคไงฝากกำลังใจให้แฟนแมนยูด้วยนะ คุณไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกคุณจะมาคุยอะไร กูอยากรู้จริงๆเอาพูดได้พี่ ปิ้ง ปิ้ง มันหมดแล้วบอกมึงอะหมดแล้ว โอเคนะแค่นี้นะไป สวัสดีครับ